มาครับทุกคน คำนี้เผื่อพี่เผื่อน้องครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียหมูอารอยมาก <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานนะครับผมก็เหมือนเดิมครับรับชมอยู่ที่ไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้เฮียหมูก็มีเมนู ตำแตงนี่ตำแตงครับกินกับหมูยอนะครับผมนี่ มา เรามาชิมไปพร้อมกันดีกว่านะครับผมกับเมนูตำแตงวันนี้นะครับ เป็นเมนูแซ่บๆเลยนี่ตำมาแบบแซ่บๆเลยนะครับผม มาครับทุกคน ตำแตง อื้อหือ โอ้ กรุบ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  อืมอร่อยมากอืม นี่กินกับหมูยอนะครับผม ครับ โอ้ หมูยออร่อยมากนุ่มมากครับ โห ตำแตงแซ่บๆเลยตำแตง หืม เหมือนเดิมครับ ถ่ายท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนา สดน้ำ โอ้ นี่ ใส่ไปอย่างนี้ เฮ้ตำแตงแล้วก็หมูยอ มาครับทุกคน คำนี้เผื่อพี่เผื่อน้องครับ หืม โอ้ อร่อยมาก แล้วหมูยอเขาก็นุ่มมาก อร่อยมาก มะเขือเทศ เท่าที่จำความได้ น่าจะเป็นคลิปแรกมั้ง แล้วทุกคนที่ผมทำตำแตงแล้ว น่าจะเป็นคลิปนี้คลิปแรกเลย อืม